ทีนี้กลับถ่ายได้ ขออนุญาตนิดนึง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับถ่ายไม่ได้ เข้ามาถึงแล้วปรากฏว่าวีโอถ่ายไม่ได้หยุดอัตโนมัติ ทีนี้ก็ถ่ายได้เฉยเลย เป็นเรื่องแปลกนะครับ อิติปิโสภควาอิติสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาอิติ โธ อิติสัมมาอิติสัมมาโธอิติโสภควาอิติสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาอิติสัมมาสัมพุทโธอิติโสภควา อิติสัมมาสัมพุทโธอิติโสภควา อิติสัมมาสัมพุทโธอิติ ปิโสภควาอิติสัมมาสัมพุทโธอิติ ปิโสภควาอิติสัมมาสัมพุทโธ ครับเมื่อกี้เกิดเรื่องพิสดารนะ เข้ามาถึงแล้วก็ถ่ายไม่ได้ นะหลังจากที่เราเข้าไปกราบท่านแล้วเราก็สามารถถ่ายได้เหมือนเดิม นะครับดูเหนียววิวนะครับถ้าใครไม่มาต้องมาให้ได้นะ นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ครับเมื่อกี้ผมเจอด้วยตัวเอง กดยังไงก็กดไม่ได้ครับ ดูครับสวน นี่หินครับ หินในสวนที่ใช้ไม่ได้นะหลวงพ่อก็ไม่ทิ้งนะ หลวงพ่อมาวางแล้วก็ทำเป็นจัดเป็นสวนครับ ดูภาพวิวครับ ให้ดูนะครับ แลนด์สเคปกว้างๆของวัด นี่เป็นหลังหนึ่งหลังแรกนะ เรามาดูกัน เราก็มาดูสวนครับตรงนี้เป็นสวนหินครับ สวนหินที่ใกล้ที่จอดรถนะครับเข้ามาเสร็จเราก็จะเห็นตรงนี้เลย นะพระปรางนะครับที่วางอยู่บนก้อนหิน นะครับ น่าดูนะหินอ่อนตรงนี้นะครับหินอ่อนก้อนหินอ่อนที่เป็น รูปถ้าดูอย่างหนึ่งก็เหมือนกับเศียรพระพุทธรูป
พระท่านอยู่ฝั่งนี้
ดูครับ ตรงนี้เป็นศาลาประเรียนประมาณนั้น แต่ว่าเป็นศาลาหิน รูปทรงเนี่ยก็ ผสมแล้วนะครับ เพราะว่ามีกระจกด้วย ข้างบนนะสมัยโบราณไม่มีกระจก ตรงนี้นะครับเป็นศาลาที่ ลูกศิษย์เข้ามาตอนแรกก็ต้องมาตรงนี้ครับ ไม่เย็นนะข้างล่างนี่ปูด้วยหินอ่อนนะครับ เนี่ยแต่ข้างบนเนี่ยเป็นหินทราย หินทรายที่ละเอียดมาก หลังนี้ถ้าคาดการณ์ไม่ผิดก็น่าจะทำเป็นหลังแรกหรือเปล่า นะครับนี่ก็ ดูนะครับดู นี่ครับ ที่พักแถวนี้น่าจะเป็นช่างนะ ดูมาลายมาดูลายวิจิตรพิสดารนะครับ ตรงทับหลังนะครับ เดี๋ยวจะโพสให้ดูนะครับทับหลัง